การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ต้องเอาจิตเอาใจใส่ หลวงตาว่า เอาใจใส่ส่ำใดคือเลี้ยงกายพ่อเลี้ยงกายแม่นำบ่เฮ็ดให้พ่อแม่ช้ำจิตช้ำใจ บ่เฮ็ดให้พ่อแม่น้อยเนื้อต่ำใจ บ่เฮ็ดให้พ่อแม่หนักอกหนักใจเลี้ยงกายเพิ่นดีแล้วต้องเลี้ยงใจนำหลวงตาก็เลยว่าจังซี่ฝากญาติโยมทั้งหลายเอาไว้เด้อว่าเลี้ยงบิดามารดาเลี้ยงกายแล้วต้องเลี้ยงใจด้วยเฮ็ดจังใดหลวงตาอย่างเฮาปรุงอาหารนี่ก็ตั้งใจเฮ็ดจบดีเฮ็ดแซ่บๆกันของแสลงออกเมื่อกันของแสลงออกแล้วกะแนวใดแซ่บๆดีๆพอดีพอเหมาะยกไปให้พ่อแม่บางเทื่อเพิ่นอายุหลายจัดแจงเรียบร้อยไปฮอดแล้วพ่อแม่โอ้ยลูกเฮ็ดอาหารมาให้พ่อแม่กินนี่แซ่บแซ่บให้ว่าจังสิเด้อว่าซั่นหลวงตาว่าอันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บอยู่นำเพิ่นจนเพิ่นกินข้าวอิ่มจังหนีจากเพิ่นเอาเก็บสิ่งเก็บของไปล้างเรียบร้อยเบิดเบิ่งแย่งพ่อเบิ่งแย่งแม่อันนี้พ่อแม่สิได้ปลื้มอกปลื้มใจว่าซั่นหลวงตาว่าอันนี้เลี้ยงกายพร้อมเลี้ยงใจนำอย่าเฮ็ดคือเมืองกะลิงคราช <coughs> หูจักเมืองกะลิงคราชตัว เฮ็ดอาหารให้พ่อให้แม่อีโลกโปกเปกหูจักอีโลกโปกเปกบ่พอแล้วแล้วก็ตักอาหารปุบปับเอากินซะเด้อเพิ่นว่าแล้วแล้วเจ้าของไปหาเลาะอยู่ก็มีฮัสันไปเฮ็ดหน้าที่การงานแนวหันแนวนี้กาดนเติบจะโง่มาลางเทื่อพ่อแม่ก็ตาบ่ค่อยเห็นหุง สิเบิ่งอีหยังอันนี้แม่นอีหยังก็บ่ฮู้จักลางเทื่อ บัดแล้วมาโง่มาแน่เจ้าคือกินหน่อยแท้เพิ่นว่าหลวงตาเลยว่า จะแม่นลูกบ่เป็นคน จักสิเอิ้นว่าเป็นหยังบ่ล่ะจังสินะ <coughs> คณะก็หั่นกะคักก็หั่นว่าซั่นหลวงตาว่า เป็นแนวใดติ เฮ็ดแล้วแล้วมาฮอดแล้วแฮ่งเว้าบ่ม่วน จังสินะเป็นต้นแต่ก็ไม่ออกบางคน ใจบ่ดีว่าซั่นเถาะเฮ็ดอาหารก็จมพุ่มๆอยู่เมื่อใดก็มีแต่กูนี่แหละเฮ็ดบ่เฮ็ดนำกันจมเฮ็ดแล้วเอาว่าซั่นตักสแตกซะพะนะเนาะอันนี้มันก็บ่แซ่บอาหารนั่นจังซี่นะ เนาะการเลี้ยงกันมันต้องดูแลคักอีหลีได้เบิ่งแยงจนแล้วเบิดทุกสิ่งอย่างสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความเว้าความจาคันความเว้าความจาของลูกของหลานเว้านัวหัวมวนเว้าดีเว้างามกับพ่อกับแม่หั่นโอ้ยพ่อแม่ได้อาหารใจดีดีหน้าลูกเต้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเอิบอิ่มเฮ็ดนำพ่อนำแม่ด้วยจิตด้วยใจอีหลีอันนี้คือการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทั้งกายทั้งใจนี่เป็นแนวนั้นนี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยปรารภเพราะว่าแม่ชีน้อยเพิ่นนึกถึงแม่ อุ้ยจันทุมมีเนาะ ให้ชีวิตมาพ่ออุ้ยพุทธ แต่ก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านได้พ่ออุ้ยพุทธพ่อลุงหลวงตา จังสินะ ก็เลยปรารภทำบุญข่ายวันเกิดเลยทำบุญถวายสังฆทาน แล้วก็หลวงปู่นิดเนาะพินิจจันทพันโทนี่ก็ นึกถึงโยมพ่อโยมแม่ ครับ โอนจตุปัจจัยธรรมไทยธรรมมหาคมสันคมสันก็มาทำบุญให้ จังสินาเป็นต้น อันนี้คือการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ต้องเลี้ยงทั้งกายเลี้ยงทั้งใจ บัดนี้เลี้ยงเมีย เลี้ยงผัว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็คือกัน เอา อาหารกายแล้วเฮาก็เลี้ยงอาหารใจต่อกันจังซี่นะ แล้วก็พี่น้องเบิดบ้านเบิดเมือง ก็เลี้ยงกายกันก็เลี้ยงใจกันนำ คือดีต่อกันนั่นเองสรุปสั้นๆอันนี้มันสิ เฮ็ดให้ชีวิตของคนเฮาอยู่นำกันด้วยความผาสุก จังซี่นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสไว้ ให้มีความพร้อมเพรียง <coughs> ปองดองสามัคคีกัน อย่าแยกอย่าแตก ทั้งใจก็ดีทั้งกายก็ดีใจก็ให้มันเป็นความพร้อมเพรียง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กายก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่นำกันจังสิโลกของเฮา จังสิมีความสุข นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส เว้าสรุปสั้นๆอีกเทื่อหนึ่งซะ ความพร้อมเพรียงของหมู่ <coughs> เฮาสิอยู่นำกันหน่อยก็สร้างหลายก็ตามพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน อันนี้มันสิเป็นเหตุให้เกิดความอิ่มใจความสบายใจ ความแช่มชื่นเบิกบานใจ เป็นต้น เด้ออันนี้จังปรารภถึง ความสุขเกิดขึ้นแก่ชาวโลกเพราะอาศัย ความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน แล้วก็ หลวงตาก็ขอแจ้งต่อไปอีกเด้อ บุญเบิกบานบ่จะเน่งเฮาเนี่ยก็มื้อแลงคืนสุดท้าย เด้อก็ไปโฮมกันตามเหตุอันควร ส่วนมื้ออื่นครูบาอาจารย์ประสงค์องค์เน้นแม่จี้แม่พร่ำ คณะสร้างทั้งเบิด เข่าฉันบ่จะเน่งทั้งเบิด บ่ต้องเตรียมหลายเอาไว้แต่ผู้เฝ้าวัด เด้อทางแม่จี้ก็ดีแม่พร่ำก็ดี เฮาไปโฮมกันผลเบิด พอเป็นบุญเบิกบาน เบิกเอาความบ่ดีออกจากบ้าน เอาความ บ่จบบ่งามออกจากบ้านเพิ่นว่าบุญเบิกบาน แล้วก็เบิกออกจากจิตจากใจของเฮา เบิกเอาแนวใดมันเป็นทุกข์ออกจากจิตจากใจ เพิ่นจะเอิ้นว่าบุญเบิกบานจังซี่นะ กะเฮาก็ไปโฮมกันกูปีกูปี และนอกจากนั้นก็แจ้งให้ทราบ เน้อการบริจาคโลหิตอันนี้แจ้งข่าวกันทั่วๆไปเน้อ ปกตินะครูปีนั้นวันที่19ตุลาคม ปีละหนึ่งครั้ง ปีละหนึ่งครั้ง ขายวันเกิดหลวงตานะตั้งแต่เริ่มมาอยู่ จนฮอดปี 2563 ปีละหนึ่งครั้งย้ำ แต่ว่าปีที่แล้วผ่านมา64นี่ ปีละ3ครั้ง19 กุมภา19 มิถุนา และ19 ตุลา อันนี้ ปีแล้วผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าครูบาอาจารย์ และญาติโยม แม่ชีเป็นต้น ก็บริจาคกัน <coughs> ได้เทื่อละ60ปลาย70และเทื่อสุดท้าย19ตุลาก็ได้111 111ถุงเลือด ก็รวมแล้วก็200กว่าก็เป็นบุญพิเศษอยู่หลวงตาว่า ปีนี้ก็3เถื่อคือเก่าเด้อ <coughs> บอกลูกบอกหลานบอกพี่บอกน้อง ประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ร่วมบุญร่วมกุศลกัน เด้อ วันที่19กุมภา แต่ว่าคุณหมอผ้าเพิ่นโทรมาว่าโอ้ยหลวงตา เลื่อนมาเป็นวันที่18ได้บ่พะนะ เพราะว่า19มันเป็นวันเสาร์ <coughs> คัน18น่ะก็สิแจ้งให้ท่านนั้นท่านนี้มาร่วมบริจาคกันนำเพิ่นว่า หลวงตาเลยว่าบ่เป็นหยังใดเบิดว่าท่านหลวงตาว่า เพราะฉะนั้นก็สรุปสั้นๆครูบาอาจารย์ญาติโยมเด้อแม่จี้แม่พาม18กุมภา บริจาคโลหิตคือเก่าเด้อ แต่เฮาก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง พยาบาลเพิ่นเอาบุญพิเศษ เฮ็ดมันก็คักซะหลวงตาว่านั่นเด้อ สรุปแล้วเปลี่ยนจากวันที่19มาเป็นวันที่18เด้อแจ้งข่าวกันเด้อ อันนี้จึงขอ ประชาสัมพันธ์และแจ้งให้เจ้าทราบโดยทั่วถึงกันและสุดท้ายมัน เนาะ <coughs> แม่ดอนเพิ่นเมื่ออยู่บ้าน เป็นหยังจะเมื่ออยู่บ้าน ช่วงนี้ เป็นคืดฮอดแม่อุ่ยกา ผู้เป็นเอื้อยถึงแก่กรรมก่อน ช่วงแม่ดอนบ่สำบายหนักๆนั่น แม่กาผู้เป็นเอื้อยนำหน้าที่ของแม่ ดีหลายหลวงตาว่า ก็เลยมาบะมาบ่น ขอให้หาย ขอให้สวงให้เศร้า คันเศร้าแล้วก็สิ ตั้งกองบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ญาติญาติให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเพิ่นว่า แม่ดอนลูกไข้ขึ้นเติบอยู่ยังวะ พ่อบาให้น้องแล้วเราเจ้าของรถถึงแก่กรรมไปซะ บ่ท่านได้เฮ็ดบุญ โยมแม่ดอนเพิ่นก็เลยคิดอยู่ ก็เลยอยากสิเฮ็ดบุญบัดนี้ แต่ว่าเมื่อวานหลวงตาก็เลยโทรประสานเสียจังใดโยมเอื้อย ว่าสิตั้งกองบุญจักสี่กองทั้งพุ่นพนิยมกองบุญเด้ คล้ายๆกองบวชนี่แหละ คือกันนั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดกองบุญ เอิ้นกองบุญเด้ พ่อเพิ่นเว้าแล้วหลวงตาก็เลยปรารภขึ้น คือเฮ็ดหน่อยแท้ว่าซั่น เนาะ เอาจัก6เอาจัก8ซะหลวงตาว่า เอา8กองซะว่าซั่นหลวงตาว่า เพิ่นก็เลยสาธุนำเพราะฉะนั้นวันที่5ที่6ที่5สิฮอดนี่ <coughs> เฮ็ดบุญ <coughs> วันเสาร์นั่นวันอาทิตย์กะ <coughs> วันที่6กะ ถวายจังสินะ อันนี้แจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เด้อ หลวงตานิมนต์ เมื่อนำหลวงตาเนี่ยก่อนเนี่ยกะจักน้อย วันที่3เมื่อ หลวงตาจะเมื่อวันที่3กับแม่ชีประมาณจะ9คนหรือบ่เกิน10คน แม่ชีเด้อ เป็นตัวแทนเมื่อ ประมาณนั้นล่ะวันที่3เมื่อ ฉันเศร้าแล้วก็เมื่อ ส่วนวันที่4น่ะนิมนต์ครูบาอาจารย์ รถ6ล้อหนึ่งเมื่อเต็มเต็มหั่นล่ะ เด้อ เมื่อเต็มเต็มรถให้เต็มได้ <laughs> นอ ขันนั่งกลางไปน้ำได้ก็นั่งไปโลดบ่ไกลดอก300กิโลหนึ่ง <laughs> หรือ304 305เนี่ยประมาณนั่นแหละหลวงตาว่า บ่โดนดอกขี่ตะลอยตะลอยเมื่อแล้วก็แล้วจังซี่นะ เนาะเมื่อวันที่4วันที่5กะ เริ่มงาน ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญพุทธมนต์ ตั้งกองบุญ วันที่6ก็ถวายบิณฑบาตแล้วก็ แต่ว่าบ่ต้องเอาบาตรเมื่อเด้อ แต่ว่าไปบิณฑบาตพุ่น <coughs> บิณฑบาตแล้วก็ถวาย กองบุญต่างๆฉันเศร้าแล้วก็เพ่นแล้วก็มาวันที่6อันนี้จึงขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วถึงกันเพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภมา น้องสิ่งละอันพันละน้อยก็ขอ อนุโมทนาสาธุการเด้อ ในกุศลศรัทธาของปู่นิด พินิจ จันทพันโท ก็ดีเนาะคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ ที่ถวายปัจจัยมา 1,000 บาท แล้วก็คล้ายวันเกิดของแม่ชี พันนีผาอีดี สอบหลายปีและบ้านใดจักเถื่อ3ประโยค ค่าขั้วหลาย เนาะปีนี้คันอยู่ดีมีแห้งเพิ่นสอบได้เนาะ เห็นบอกตั้งใจจบดีได้ ให้เป็นมหาซะ และเศร้าหลวงตาว่า ขณะสามประโยคได้ไปรับพัดแล้วกับพ่อจังที่นาหลวงตาว่าเนาะ ที่ตั้งจิตตั้งใจ ทำบุญคล้ายวันเกิด อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวโลก แม้ ผู้อื่น ไม่ได้ ทำบุญคล้ายวันเกิด แต่ว่าก็มีบุญร่วมกันทั้งหมด แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย นึกถึง คุณของ ผู้มีอุปการะคุณคือโยมพ่อโยมแม่คุณพ่อคุณแม่ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม จะได้นึกถึง พ่อนึกถึงแม่ด้วยความกตัญญู คือรู้คุณ แล้วก็กตเวทีตอบแทนคุณ ท่านมีชีวิตอยู่ ก็ดูแลเต็มความสามารถ เมื่อท่านจากไป เราท่านทั้งหลายก็นึกถึง พระคุณล้นฟ้าเหลือแผ่นดินนั้น ก็สร้างสมอบรมคุณงามความดี บารมีธรรมทุกส่วนให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น แล้วเราก็จะได้น้อมบุญกุศล ตอบแทนคุณของพ่อของแม่ ถ้าเรามีโอกาสบำเพ็ญอยู่เนืองเนืองอยู่เป็นนิจอย่างนี้ ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย จะไม่ตกต่ำจะเจริญขึ้นตามลำดับ เจริญขึ้นตามลำดับเจริญขึ้นตามลำดับจนถึงฝั่งคือพระนิพพานเพราะนั้นหลวงตาจะขอปรารภ ไว้เพียงเท่านี้ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ที่เรามีโอกาสได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา บำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ญาติของเราเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตเนี่ยเข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว ย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระ บรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกทุกพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่ แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ